ตัวนั้นมันเล็กไม่ต้องใส่หรอก
ไม่เขาให้เขาชั่งนี่
ในช่องโอ้โหไม่ใช่ของเก็บเยอะผ้านะ แต่เพชรก็ไม่ช่วยนะมือดีๆอ่ะ อันนี้ก็อยากได้ไอ้ตัวเล็กๆนี่ก็อยากได้พี่ยน
พี่ก็เหมาเขาเลย
เนี่ยเหมาอันนี้เหมาตะกร้าเลยพี่ให้ผมเท่าไหร่
นั่นแหละ
การนี้เลย
อันเนี้ยฮะ
อ๋อนี่
อันนู้นผมเอาก็ได้ตะกร้านู้นอะ ตะกร้านู้นแหละตะกร้านู้นผมก็เอาก็ได้
แวะซื้อหมึกก่อน อ๋อ เอาไปตกปลา
เดี๋ยวผม
ได้แล้วครับ
กินได้แล้ว
<laughs>
อันนี้พี่เขาแถมให้
เอามาแล้วเดี๋ยว
อ๋อ
แต่จ่ายตังค์ไปแล้ว
ติดตาไปเช้าเลย
หมดหมดแล้วหรอ
ไม่อดแล้ววันนี้
เฮ้ยล้อหมาไม่ติดเลยว่ะ
ยังไงก็มีหมึกแหละ
ใส่แอร์มาไม่รู้เป็นควยรถไม่ติดเลยที่บ่ายครับ
ครับหมดแล้วหรอ นะหมดแล้วหรอ อะไรอ่ะ
ครับแม่งค่อยจะลงไม่ติดที่บ่ายเลยปล่อยแม่งไว้ผมครับมันรั่วล้อ
หมด ใส่มีขวดอีกปะหมด
ยาง
ตอนแรกนึกว่าไอช่อนนะ
เอาละพี่เพชรเอาละเอาเครื่องอะจริงผมเครื่องละ
แต่ว่าผมว่า เราว่ามันอยู่ในปี
อะไร
โดนผมแล้วแหละ
ได้จริงเปล่า
แล้วหย่อนให้มันออนแดง มุดไปฝั่งของทีอ่ะ
มุดอะ อะไรวะ
ไก่ทำไรอ่ะ ไม่ขึ้นสักทีเนี่ย
มาแล้วมาตัวใหม่แล้ว
เอาอีกแล้ว โอ้ไปอยู่ท้ายเรือมั้งดีกว่าวะ
เล็กแต่อันนั้นเล็ก
ไม่เลยครับ
สูงไปไม่โดนหรอก
เนาะ
ทะลุเก๋าตัวนี้เก๋า
หน้าเรือดิ
ตัวนี้เก่าฮะ
ขึ้นยัง
เก่าฮะ
โอ้โหเก๋า
เก่า
ขอตะขอหน่อยครับ
ช่อนอีกแล้ว
ก่อนนะครับ
ลูกคอกเนี่ย
ลูกพ่อครับ
แกงมาแล้ว โอ้โหตัวนี้กี่โลครับ
น่าจะ6 7ขอ
ระวังเข้าไปนี่นะพี่
ใช่อะ
ดึงมาลากมา ลากไป ลากไปท้ายเรือ อย่าหอบดิ
มาเรือของแข็งอีก
อย่าหอบ นี่ยังไม่ขึ้นเลยมาแล้วมาแล้วตะขอมา
ทางเพชรทางเพชร
อุ้ยจะหลุดแล้ว บ้า หลุดติดตัวเดียวมั้งหน้าเบดอะ
อ๋อ
ยังเข้าปากพอดี โอ้โหพี่แบงค์ปลาใหญ่
ไม่ให้มันใหญ่ไงเวลาปลาเข้ามันได้ มันยังเหลือเยอะนะ
หืม เตี้ย
ปลาที่เที่ยวมีอินทรีตัวเบลอเลย
ใช่เปล่า
อินทรีตัวเบลอเลยปลากินแล้วนะปัด
โอ้ยขาด
นั่นไง อะไรไหนดูสิ
ก็บอกแล้วใครเขาจะไปรู้อะไรไม่งั้นจะขาดเลยนะ
โอ้โหสลิงขาดได้ยังไง ฮ่าฮ่าสลิงขาด
ขาด
สลิงขาดเฉย ตัวใหญ่ปะ
ใช่อยู่
โอ้จบแล้ว ฮ่าแต้มแรกคือไอ้ละ
เดี๋ยว
ทำอะไรกันเนี่ยครับท้ายเรือโอ้โห ปลาช่อนผมเลี้ยงไว้เนี่ย
ชั้นนาชั้นนา
โอ้โห จบแล้ว
เกลียดจิกแล้วอ่ะ
อือหือ
จิกดีกว่าจิกดีกว่า
ทำไม่ทันแล้ว
ไม่ตกละเอียดสด
ในนี้ นี่ รีดน้ำแดงครับนี่การรีดน้ำแดง
ไม่ได้ทำแล้วไงไม่ได้ทำแล้ว
รีดน้ำแดงปลา
ครึ่งวัน
9:50ดู
เรียบ
ไม่มีที่จะใส่ปลาแล้วเนี่ย ตายทำไงดี
กลับบ้านครับ
อมใส่กับกุ้งแก้มคนละ 3 ที
กลับบ้านเหรอ ครับ ปั๊มโอ้โหปั๊มอย่างเดียวเลย
ตึงตึงครับตึงตึง
ปลาเลยครับพี่บ๊อบ
ตึงครับตึงช้อนครับ
มาแล้ว
3 ทีถึง 1 2 3
อึ๊บ เรียบร้อยเฮ้ย แรงมันยังดีอยู่ไงมันยังงงว่ามันไอ้มันอยู่ในน้ำอยู่เปล่าวะ
ฟอร์มเดี๋ยวที่ไม่อย่างเงี้ย
อุ้ยมันต้องมากินตรง
มันไม่ได้กระดึงอย่างงี้อ่ะปลาช่อนอ่ะ
เฮ้ยมันสะบัดตึกตับตึกตับกัน
เออ
ก็เหมือนอินทรีใหญ่
มายางมายาง
อุ้ยบิ๊กบอย
นี่ไงอินทรียักษ์
บอกแล้วว่ามันไม่ใช่ไอ้จอนใช่ไอ้จอนแน่เหรอ ไอ้จอนอะไรดึงอย่างงี้
สียักษ์
โถ่เอ้ย เรือหมอดิหมอมา
ไอ้เหี้ยสะบัดอะไรเยอะจัง
ไอ้จอนมัน ควาย สีอะไรโครเมียมเหรอ
โครเมียมแดง
นี่ครับ
ไปไหน
ตรงนี้แหละ
น้ำนะ
10 โมง
เนี่ยน้อยเดียวเลย
เฮ้ยปลาหมึกเนี่ยเดี๋ยวพัน
โอ้โหเต็มซะแล้ว
ไปนู่นนะ ไป
ทำไงดีเนี่ย
จับข้างหลังก่อน
เดี๋ยวผมเลี้ยงให้
ไปรอตรงนู้น
วางก่อน
ไหนแต่ลอง
ไต่ 10 โมงเองอะ
พอแล้วครับ ตึงละ ปวดแขนละ
ก็ GPS พาไป แล้วก็หน้าสั่นแย่แล้วนมนะโอ้เก่งแย่แล้วขันก็กระตุ้ย
โอ้มันยิงได้นะ มีปืนมีลูกปืนไหมน้อง
นี่สิ
เตรียมพร้อมเลยเหรอ อ๋อเวลาลบได้นี่มันต้องลบเลยเหรอ เดี๋ยวสิ ปลาไม่ซีไม่
ถล่มฝูงปลาช่อน ไต่
ไอ้เนี่ยหย่อนปลาหมึกกระโมด
นั่นแหละปล่อยครับปล่อย
โอ้เย้
ตัวนี้คัดไซส์ครับตัวเล็กปล่อย
ควายหลุด ก็ปล่อยมึงลก ทำไมชอบเกี่ยวท้องจังอะฮะ เกี่ยวห่างดิ โอ้ยสับตอมทุกดอกเลย เกี่ยวท้อง คุณแย่แล้วเนี่ย
เข้ามาเอาต่อยนั่นเลย
ไม่มุดนะ เอาไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยเอาแล้วตาย
ช้อน
วิ่งโชว์ตายด้วยนะ
ช้อน
ครับไม่ทันไม่เงาเลย
เอาเลย
ไม่แววไม่วาวเลย
เฮ้ย
โอ้โหฝูง
เฮ้ยเก็บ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 
ว่าจะไม่ตกแล้วเห็น
เก็บ
นี่แหละมันเคี่ยวอะ
อย่าย้อน
พักให้หายเหนื่อยก่อน
อยากเห็นกันนะตก
ฉันเลี้ยงนะ
ชั้นนาเลยเนี่ย
นะ
ฉันเลี้ยง
เนี่ยนะ มันจะกัดไหม มันขึ้นมามันจะกัดไหม
กินย่อนเหยื่อไปมันกินแล้ว
ตัวใหญ่เลย
บุญใหญ่
ตัวใหญ่เลย
3 โล2 โลนะ
ต้องยกว่าขา
โอ้โหไม่งน้ำจริง โป๊ะปะ
แต่จ้องจะเกี่ยวท้องอีกแล้ว
เกี่ยวอินเดียไม่เสีย
เห็นไหมบอกแล้วแต่มันจ้องจะเกี่ยวแต่ท้องอย่างเดียวจริงๆ อินทรีก็เกี่ยวท้องช่อนก็เกี่ยวท้อง
ไม่ผมจะ ตัดให้มัน โอ้ย
โอ้โห
ยาวเบ้ยเลย
เอาครับพี่แบงค์
ได้ปะระวังนะ
ปึ้ง โอ้โห
โว้โห จับห่างดิจับห่างเดี๋ยวตะขอหักอีก หนึ่ง สอง
ตะขอเอาออกไปตะขอออกไป
ของงัดนิ้วผมเป๊ะจับไอ้นี่ให้หน่อย หนึ่งสอง
โอ้โหตัวนี้
เฮ้ยตะเพียดตะเพียด
มิ ดด้าม
แดกดูดเข้าไปเลย มันคาบเหยื่อเข้าไปเลยป่ะ
โทฟี่เลย
มา
มิดด้ามเลย
ผมทำลายสถิติตัวเองแล้วเกิน7 โลครึ่งแน่นอน
โอ้ยหัวแม่งยังโตเลย
มาไงมาปลาใหญ่กินขาดไหม
สุดยอดสุดยอด
ขาดไหม เห็นไหม
เอาถุงอุดอยู่
เอากดไอ้นี่ด้วย นะไอ้ดำๆนะ นั่นแหละวะ
โอ้โห
เอาอะไรมาน้อยอะ
ยาวกว่าถังเหรอผู้กอง
แน่นแล้วอ่ะ
อ๋อ
นี่ยาวกว่าถังนะ
โอ้โห
อะไรยัง
โคตรใหญ่
อันนี้แป๊บนึงฮะ
น้ำมันออก
น้ำ
ไม่ไป
ผมต้องไป
ไปตอนเย็นนู่นแหละ
ไม่ไปหมายพี่ระเบิดผมบอกแค่นั้นแหละ
ไปตอนเย็นนู่นแหละ
ทีนี้กี่โลได้ อุ้ยอุ้ย ทำไมเสียวๆจังอะตาย
นั่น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 เลี่ยม
โอ้โห
จับแล้วทีนี้ไม่ถนัด
ป๊อปตัวที่อะไรครับ
สี่ครับ
ตัวที่สี่
ลงคว้าเลย
โอ้โห
ไม่ได้สับเลยเนี่ย
มาอย่างมาอย่าง
โอ้โหอีกไกล อีกไกลมาก
ใส่ให้ดูเปิดรังให้ผมหน่อย โอ้โห
บอกแล้วว่าปลาตลาด
เบนหิวน้ำจังเลยครับ
ไหนดูดิ อุ้ยตายแล้วน้ำไม่เย็นเนี่ย โอ้โห
เศร้าเลย
โอ้ตายอย่างนี้ไม่ไหวนะครับ
ไม่มีน้ำเย็น
ไม่มีน้ำเย็นกินน่ะ โอ้โห
มันดิ้นแปลกมาก
นี่ก็อัดอยู่ด้วยสงสัยได้กลับเที่ยง
สายอยู่แล้วมองตะเพชรอัดดูพูด
สงสัยได้กลับเที่ยงกันแล้วเราดิ
อุ้ยเกี่ยวห่างมาไต่ขอตะขอดิ เกี่ยวห่างเด้งมาเลยเอา ตักอินซีดิตะขอมา
มันวิ่งโชกนะ
โอ้
หลุดนะเนี่ยทำไปเล่นไปตะเพชรหลุด
หวานหน่อยหวานหน่อย
หวาน
ฉีกแล้วนะ
เท่ากัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หวานหน่อยก็ได้ ไปนี้ ไปนี้
แล้วแรงดีซะด้วยอยู่ตรงห่างนี่ นั่น มาแล้ว ฮึบแหม ใกล้แล้วพี่ โอ้อีกสองทีผมว่า โอ้โห
ใจครับ แม่งเอ้ย อ่ะไอ้นี่เลยโอ้แจ๋วเลยทีนี้ แจ๋วเลยเขาสองตาเลย
เอามา ยัง
เต็มเลย
โอ้ไปตกดีกว่า
ไปมา
บึ๊บ บึ้ม
เกี่ยวท้องแก ตีจริงๆท้องอีกแล้ว
มา โอเค ลุยครับเอาอีกเอาอีก เอาอีก
หมดแล้วเจ็บมัน
เนี่ยพอตั้งกล้องเมื่อไหร่เนี่ยมันไม่โดดหรอก นั่นโดดใส่กล้องเลยงามไส้ เออโอ้ตายแล้วมั้งน็อกแล้วมั้งน่ะ
เอา
ของแท้สละ
แล้วก็มี
สละอะไรครับเนี่ย ยัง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  นี่น่าจะสี่
หลุด คันเบ็ด ตีหน้าผมโป๊ะ
ยังยัง โอ้โหหวานเจี๊ยบเหลือเกิน
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
โยกเดี๋ยวพี่โยกหน่อย โยกละปันโยกละปัน
เหยื่อไม่สวย
โอ้โหปากกิ๊กขนาดนี้พี่ไอ้บ้องมันก็ต้องกิน
มันตีไม่ได้แล้ว ผมต้องกินไง คือของกินมันเยอะไง
ตัวที่เท่าไหร่ครับพี่แบงค์
ก็เลย เลือก action ที่มันแตกต่าง
3 4
หุยตัวที่สี่แล้ว
ออกไป
สวยงาม
เหยื่อ jig มันว่ายแหวกปลาฝูงว่ายไปฝั่งนั้นเหยื่อ jig แทงมาฝั่งนี้ฮะ
อันนี้ข่าวหัวแดงปะเนี่ย
action มันแตกต่างกัน
ไม่ใช่เงิน
ผมเนี่ยมะ
เขาเมียม
มันเหยื่อสำนักเดียวกันไม่กินของผมมั้งวะ
จะตัดได้จะตัดไปเลยนะอ๋อมันยาว นี่ถ้าเกิดมัน
รักไหม ตกใจแป๊บ ทิ้งวนอีกรอบงัดขึ้น นั่นแหละงัดอีกหน่อย
เมื่อเช้าคุยกันว่าเดี๋ยวเอาอินทรีใส่ถังกลางก็ได้นะว่า
ปึ้ง
โดนว่ะ
ผักให้
เดี๋ยวอีกทีเนี่ยได้แล้ว เอาชัวร์ๆไง มาทีนี้จบแน่นอน
ปึ้ง รู้เรื่อง4 โลได้ไหม
ไอ้เขียง
แจ๋วครับ
ก็
เหยื่อในตำนาน
ไข่กาพรุ่งนี้ใครมาลง เฮ้ยจริงว่ะ จริง จริงเว้ยเรือสองลำเลยนะ สองลำนู่นรีบๆอ่ะ
ไม่ได้นะ เฮ้ยหมิ่นแล้วตรงตูด
ยินเลยใช่ไหม
โอ้โห
ทะลุว่ะ เฮ้ย3 ทางเหลือแง่งเดียวละ
เรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวหลุดเหรอ
ติดแล้วติดอีกแล้วติดเพิ่มแล้ว
ไม่เอาละไม่เป็นไรละ
ฮะ ฮะ
ทำไมมันเป็นยังไง
มันจะเกี่ยวไม่ให้มันเป็นแผลไง
เกี่ยวปากเลย
จะไม่ให้มันเป็นแผล ไอ้นี่ก็อยากเป็นแผล
เรียบร้อยครับ เต็มปากเต็มคำนะครับยากุซ่า โอ้โห ท้ายเรือ สองสายแล้ว
อย่าฟังนี้ประเภทเรือมีสองซี่ก็
อ๋อพี่ใจเย็นพี่ป๊อบ
เชือก เหยียบเชือก นั่งนี่ขนาดนั่งแล้วเนี่ย
วิ่งไปอีกแล้วครับ ฝั่งนี้ขึ้นยาง
โลผมก็เป็นไง
ยัง อยู่ไหนวะ
มาใส่เอ้ยมาเกี่ยว
บึกเรียบร้อยครับหนึ่งตัว ตัวที่เท่าไหร่ครับพี่เพชร
ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่าแล้วเหรอฮ่าฮ่า
ไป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 
ฝั่งนี้ขึ้นยาง
โอ้มันบึกบึกบึก
กำลังครับกำลัง อึ๊บ เอาอัดเข้าพี่เป้
เดี๋ยวไม่มีใครทิ้งกระสอบลูกนี้สักทีเดี๋ยวผมจะวนทิ้งให้ดูไหม
เกี่ยวเบ็ดอีกแล้วเนี่ยต้องตัดอีกแล้ว โดนเบ็ดอีกมั้งนะ
อุตส่าห์ไปฝั่งนู้นหนีกระสอบฝั่งนี้ กิปเปอร์ ไม่ระวังกันหักนะ
กันหลุดไปเลย
ไอช่อนครับ
ใหญ่ปะ
ตัวนี้ไม่ใหญ่
อ้าวไหนว่าอินทรีเมื่อกี้นะ
พี่เป้ย่อนๆให้มันหลุดไปเลย
ไม่หลุดอ่ะดิติดสองตัว
ไม่หลุดก็ช้อน
เอามาเอาขึ้นมา
ทำเป้ยาว
มันไม่มีที่ใส่พี่
ไม่มีมันยายเอาไปเถอะ
ไม่มีที่ใส่
เอามาเถอะ
อ่ะช้อนแล้วก็ปลดปล่อยเลย
ใช้ถ้าไม่มีใจปล่อยไหม นี่แม่งกันได้เลยทีนี้
ไซส์นี้เรา ไม่เอานะปล่อยไปทำพันธุ์ไม่เอา
ไปเอา เสียของ
ตกปลาเชิงอนุรักษ์
มันไม่มีที่แช่มัน
เอาละครับ ปลาอะไรครับ
ช่อนอเมซอน
หืม ชอนป๊อก
ขึ้นมา จะไปไหน อย่าดิ่งอย่าดิ่งหัวไอ้หนูขึ้นมา
อ๋อเกี่ยวห้าง
ช่อนน้อยครับ
ยกเลยฮะ
พร้อม
หักนะครับ
มาแล้ว
เพื่ออะไรวะ
เพื่ออะไรวะ
อ่ะถือครับ
เป็นอะไรอีกแล้ว
ตัวนี้เราปล่อยนะครับ
ปล่อยปล่อยปล่อย
เพื่ออะไรวะ
ตัวนี้ปล่อยจ้าไม่ได้ไซส์
ผมขอครีมเลยดิ
เฮ้ย จริงไหม
เออ
ปล่อยครับตัวนี้
อ้าวสายปล่อยเลย เรียบร้อยครับปล่อยไปแล้ว เรียบเป็นกระจก
2 โลเปล่า
ทะเลเป็นกระจก เวลา น้ำเบาเนี่ยลมเบาเนี่ย ทะเลเรียบเป็นกระจกเนี่ย ปลามักจะไม่แดก
เราจะวิ่ง
จริงไหมพี่
ไปดูคนอยู่แล้วนะ
นี่ไม่รู้ตัวไม่เป็นแนวเลยไม่สะอาดเลย
จริงปะ พี่แบงค์
อืม
พอน้ำเป็นกระจกนี่ปลาไม่ค่อยแดกอะ
อืมใช่
คืน
เรียบมาก
เรียบเป็นกระจกดูคลิปยังไง ที่ผมตัดอ่ะ
โอ้ยมันไม่สวยวิดีโอมันไม่สวย
นี่ครับกำลังเดือดเลย สวัสดีน้ำเช้าครับ
วิดีโอไม่สวย
นี่ปลาอะไรครับตัวนี้
ปลาช่อนเหรอ
ปลาช่อนนะช่อนนาครับ
ปลาอะไรอ่ะ กูบอกปลาอะไร
น่าจะอินครับ
ปลาอินทรีเหรอ
ซี
ไม่น่าจะใช่ช่อนแล้วท่านี้
ตัวใหญ่ไหมครับ
น่าจะมีไซส์สัก 4 โล
เหนื่อยเลย
นี่ครับ
เหนื่อยเลย
ปลาช่อน
กินน้ำกินน้ำกินน้ำกินท่า ไก่
มาแล้ว
เนี่ยผู้กองนี้น่าจะเป็นอินทรีแล้วล่ะ
อ๋อนั่นช้อน
โอ้ท้ายเรือโดนอีกครับ
นี่ยังไงเอาพี่โดนอีกแล้ว
ยังไม่ทำอะไรเลยปล่อยไว้เฉยๆแข่งเลยฮะ
อะไรเนี่ยช่อนเหรอ
ว่าจะปั้นหนีสักหน่อย
ทำไมช่างเพชรไม่อยากเข้าท้ายเรือล่ะ
แต่ก็มีอินทรีนะ ช่อนมาแล้วอ่ะ ทางเรือแล้วใช่ปะทางเรือปะทางเครื่องปะ
น้ำเดือดไอ้เหี้ยนะ
โอ้ยยังไม่ได้กูปล่อยไปที่แข่งเลย
ไม่ขาด
ไม่ได้ปั่นเลย
ขาดไปแล้ว
ไม่คาบวิ่งเลย
สรุปอินทรีไหมเห็นตัวยัง ไม่เห็นเนี่ยได้อินทรีนะเห็นตัวแล้วมั้ย
อินทรีฮะตอนนี้
โอ้ยจะหลุดแล้ว ได้เลยนะตัวนี้
ไม่เกี่ยวอ่ะไม่เกี่ยวอ่ะ
ใช้4 โลอะ
โอ้เร็ว
พี่ป๊อปผมขอ ลูกเหยื่อ ลอยสายนะครับ
เดี๋ยวก่อนหาสวิงช้อนก่อน ช้อนไม่เข้าอ่ะเอาตรงไหน
เอ้า ลูกเหยื่อไปไหนหมดนะครับ
น่าจะไอพวกนี้กินหมดอ่ะ
โอ้ไม่มีลูกเหยื่อยับไหมครับ
ยับ ขาดทุนเลย อันนี้ปลาอะไรไต่
ช่อนนะ ปลายาง
ตกมาทำไมปลาช่อน
ปลายางฮะ
นู่นนู่นนู่นเขาจะบอกทิศยัง
ไม่อินทรีเลย
อินทรีป่ะอินทรีหรือสละ อินทรีฮะตัวอินทรีว่ะไม่ใช่สละแล้วนะ มันไม่โดดเลยอ่ะ
นี่ปลาช่อนปลายางฮะ
นี่ปลาช่อนกินปลายางไงเต่าแดง
นี่
โอ้ยยอ
ปลายาง EX อะ
อุ้ยนั่นตัวอะไรลายๆจุด
สีตัวใหญ่
ๆเนี่ยอ๋อนี่อินทรีนี่ อ่ะตะขอ
ได้ครับได้
ตะขอ ไต่ไม่ต้องเกี่ยวท้องปลานะขอเถอะ จะมาเกี่ยวให้ดูไหม
จะเกี่ยวให้มันเข้าเงือก
ไม่ต้องอ่ะเกี่ยวตรงท้ายมันเลย ได้จะเกี่ยวท้องปลาอ่ะนี่ทำไมนั่นเขาท้องเดียวอ่ะ จวบ เนี่ยเกี่ยวให้ดีๆก็เป็นนะไต่เนี่ย
แต่ไม่เกี่ยวไง
แวบ
gripper ข้ามยาวไปเรื่อยๆตัว10,000
ช่อน
กว่าบาท
แอนช่อน ช่อนช่อน โอ้โห เสียงหวานเจี๊ยบ
ตกปลาปล่อย
เออคนนี้น่าเก็บ
เก็บดิ
ไม่ได้มองมันเหมือนเงินมันนี่อะ
ตัวนี้ปล่อย ไม่เอาตัวนี้
ปล่อยครับ
ตัวนี้ปล่อยครับไป
ปล่อยคืนกลับสู่ธรรมชาติ
ไม่รู้จะไปทำไมไหนใส่กินน้ำไปดิ โอ้ย โอ้ยเต็ม ไม่เป็นไรเรามีน้ำอีกถังหนึ่ง กินถังนี้ก็ได้วะ อุ้ย เต็ม โอ้
ใช่กินสู้เลยนะ
ยุ่งละ Catch and release กันไปวันนี้
ตั้งค่า
ว่าจะมาวันนี้
ของเราก็มีของมาหลายอย่าง
ตัวนั้นมันเล็กไม่ต้องใส่หรอก
ไอ้ไม่เขาให้เขาชั่งไง
เอา
สองลำนั้นน่าจะท่วมตามรถน้ำแข็งกันอยู่ยังเข้าไม่ได้
ฮะ ใช่เหรอ
ใคร
วิ่งหาอยู่
ดูเยอะยังครับเยอะแล้วนะ มาถ่ายรูปกันครับ ฝากกล้องได้นะครับ